วันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าใครชนะระหว่างแจนเดลกับแซมมี่นะครับผมถ้าอยากรู้นะครับก็ไปดูกันเลยฮะ
ใคร และถ้าใครกำลังมองหาไก่ฟาร์มดีๆนะครับ ก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
หลังจากที่จานเดลกับแซมมี่นะครับผมได้มีการต่อสู้กันนะครับซึ่งเป็นการต่อสู้แบบดุเดือดแบบมากๆเลยนะครับผมพร้อมกับการแจกของแบบเยอะมากๆครับและสถานะที่มาใหม่นะครับผมก็คือสถานะ Brainrot นั่นเองครับก็จะมีตัว Brainrot โผล่มาเต็มไปหมดเลยนะครับใน map นะครับผมพร้อมกับทั้งตัวใหญ่และก็ตัวเล็กเลยนะครับในขณะที่จานเดลนะครับสู้ไม่ไหวนะครับผมก็ยังมีเจ้าถั่วน้อยๆนะครับผมที่เป็นทีมของจานเดลนะครับได้มาช่วยเหลือจานเดลนะครับแล้วก็สู้กับแซมมี่ได้ฮะมันคือพลังนะครับผมของเจ้าถั่วทุกๆคนเลยนะครับผมในเวลาต่อมานะครับทางแซมมี่นะครับผมและก็จานเดลนะครับได้โพสต์ขอบคุณและก็ยินดีด้วยนะครับที่ map Steal a Brainrot นะครับได้ทำ CCU นะครับทำลายสถิติ 20 ล้านคนที่เข้าเล่นนะครับผมใน map Steal a Brainrot นั่นเองครับโอเคฮะผมพอเข้าใจเลยฮะว่าเอาจริงๆนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับที่เล่ามาตั้งแต่แรกเลยนะฮะซึ่งมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อีเวนต์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับมีการเตรียมแล้วก็คุยกันมาก่อนนะครับเพราะงั้นแล้วถ้าถามว่าใครชนะนะครับระหว่างแซมมี่กับจานเดลนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าชนะทั้งคู่ฮะอย่าลืมนะครับว่าทั้งสอง map นี้นะครับผมอยู่ในเครือข่ายของดูบิ๊กเหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นแล้วนะครับผมทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับก็คือจุดประสงค์ของทีมงานทั้งหมดเลยนะครับแต่พวก cutscene ที่เกิดขึ้นนะครับและก็หลายๆอย่างนะในอัปเดตนี้นะผมบอกเลยว่าได้ใจผมเต็มๆฮะเพราะว่าอัปเดตนี้เนี่ยอลังแล้วก็เท่มากๆฮะทุกคนที่เห็นยังไงครับคิดว่าอัปเดตนี้เท่ไหมหรือว่าอัปเดตนี้มีปัญหาเยอะไปหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ